สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่สถานพินิจจังหวัดนราธิวาส ประธานคณะกรรมการ นายสมโชติ เสาศรีอ่อน และท่านรองประธานและเจ้าของโครงการ คุณปัญญาแสนศรี เจ้าของโครงการฝึกอาชีพติดตั้งหลังคาอาคาร และวันนี้ได้มอบเสื้อเพื่อให้ลูกๆเยาวชนได้ใช้ ในการทำงานจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว พร้อมทั้งทบทวนปิดโครงการ
ก็อยากให้ลูกอ่ะมอบไปครับ
งานฝึกอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนสถานพินิจจังหวัดนราธิวาส
ได้ครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับอ่า โอเค
เอาทั้งหมดแถวตรง
แปดเก้า สิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่ง
คน
ครับ ผมปัญญาแสนศรี เป็นคณะกรรมการสถานพินิจ ได้มา ร่วมบริจาคเสื้อให้ลูกๆทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับเอาไว้ใส่นอนหรือว่าใส่ ทำงานหรืออะไรก็ได้ในช่วงอากาศหนาวนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ได้มาร่วมฝึกอาชีพให้ลูกๆก็คือโครงการ ฝึกอาชีพช่างช่างไม้ช่างมุงกระเบื้องหลังคา แล้วก็ต่อเนื่องด้วยช่างทาสี ช่าง ช่างเชื่อม ส่วนส่วนส่วนของ ของพ่อนี่จะเป็นงานฝึกกระเบื้องหลังคาไหนใครได้ผ่านการฝึกบ้างแล้วมีไหม การการทำมุงกระเบื้องหลังคา ไม้แปรไม้อะไรให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมุงกระเบื้องก็คือเราต้องมีเชิงชายใช่ไหมครับต้องติดเชิงชายให้เรียบร้อย แล้วเราถึงจะมุงกระเบื้องได้การมุงกระเบื้องนี้เราต้องยึดด้วยอะไรครับยึดด้วยสกรูอันดับแรกก็คือแถวแรกคือยึดด้วยสกรูเพื่อให้มีลมพายุมามันก็จะไม่เปิดครับแถวต่อไปก็ยึดด้วยตะขอนะครับ ตะขอมันก็มีขนาดแปดนิ้วแปดนิ้วถึงสองนิ้วนะครับเพื่อให้มันแข็งนะครับ ทาสีแล้วก็งานไฟฟ้า ก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับของสังคมเป็นคนดีของพ่อแม่นะครับ เป็นคนดีของชาติศาสน์กษัตริย์และก็อาชีพเล็กๆน้อยๆที่เราฝึกไว้ ไปประกอบอาชีพหรืออย่างน้อยก็ช่วยตัวเองได้แล้ววันนี้มาก็ได้นำเสื้อมาให้ ลูกๆทั้งหมด อาจเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับครับครับเดี๋ยวให้ท่านประธานแจกคนแรกเลยครับ
แล้วก็วันนี้วันนี้คุณพ่อปัญญาเอามามอบนะครับมามอบให้พวกเราทุกคนก็เสื้อนี้ไม่มีในท้องตลาดจะหายากนิดนึงให้พวกเราใช้ให้คุ้มมากและผ้าก็ดีนะครับอยากให้ลูกอ่ะมอบเลยครับ ได้ครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ โอเค
มอบให้เลยครับ
หน้าทางนี้ครับกล้องอยู่ทางนี้แล้ว
เอาตรงนี้แล้วเหรอเอาทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว
ครับมาเลย
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
แข็งแรงครับต้องกันชนให้เรียบร้อยว่าแข็งแรงดีไหมถ้าไม่แข็งแรงก็เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนให้เรียบร้อยตามจำนวนแถวตอนที่เราจะมุงเราต้องดึงดึงเชือกนะครับ ให้ปลายกระเบื้องมัน โผล่ออกมาจากเชิงชายประมาณไม่เกินสิบเซน
อืม
หรือสิบสองเซนแล้วแต่ ตัวนี้เขาเรียกว่าคิ้วตกมามันก็จะปิดปิดบังก่อนที่จะใส่ครอบสันโค้ง เราจะมีกฎสองกรณีนะครับกรณีแรกก็ใส่ด้วยปูนเห็นไหมครับ ปูนอุดเข้าไปกันน้ำน้ำน้ำไหลย้อนใช้แผ่นเทปกาวสีดำปิด ปิดไว้ให้ไม่ให้